เราเห็นรูปการ์ตูน โดเรมอนชัดเจนไหมเอ่ย ใช่โดเรมอนไหมเนี่ย ไม่ใช่โดเรมอนนะ อันนี้คือปิกาจูโปเกมอนโปเกมอนนะครับ แต่ละรูป เนาะให้หาค่าของตัวสุดท้ายทั้งหมดเลยเนี่ย ให้คือไอ้ กิ้งก่าสีส้ม ปิกาจูกับเต่าสีฟ้า ตัวนี้บวกกันแล้วก็คูณกับเต่าสีฟ้าจะได้เท่าไหร่นะครับ เรารู้ได้ไหมว่าปิกาจูตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ ใครหาได้บ้าง
1,890
เอามาจากไหนอ่ะ เอาปิกาจูก่อนเอาปิกาจูตัวนี้มีค่าเท่าไหร่
ขีชีได้หมอเนาะ
60
20หรือเปล่าคะ
เหรอ
20ถูกต้องครับ
ตัวละ 20หรือเปล่าคะ
ก็คือ20บวก20บวก20เท่ากับ60ใช่ไหมฉะนั้นปิกาจู1ตัวเท่ากับ20โอเคเนาะแล้วก็ต่อไป
20
20
นะครับ ไอ้ปิกาจูบวกเต่าฟ้า2ตัว ได้เท่ากับ30คำถามคือเต่าฟ้าเท่ากับเท่าไหร่
ห้า
ห้า
รู้ได้ไง
เนี่ยค่ะ ไม่แน่เนาะ
ห้าห้า
เพราะว่าปิกาจู
สิบบวกอีกพิกาจูก็เป็น 30
20 ค่ะ
ปิกาจู20นะครับแล้วก็เต่าฟ้าอีก2ตัวก็คือบวกกันอีกเป็นอีก 10ก็คือตัวละ5
ค่ะ
10
ใช่ไหม ฉะนั้นเต่าฟ้าก็คือ5
อ่ะ
แล้ว เต่าฟ้าลบกับอีตัวนี้2ตัว เท่ากับ3คำถามคืออีตัวเนี้ยอีกิ้งก่าไฟเนี่ย
หนึ่งค่ะ
คือเท่าไหร่นะ คือ
ตัวละหนึ่งค่ะ
1ถูกต้องครับ ก็แสดงว่า ไอ้กิ้งก่าไฟ บวกปิกาจูเท่ากับเท่าไหร่ครับ
21
21
21คูณกับ เต่าฟ้า เต่าฟ้าคือเท่าไหร่นะคือคูณ5 21คูณ5เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็ตอบ
10
5 1 5 5 2
ร้อย ร้อยห้า
101 ร้อยเออร้อยร้อยห้า
ร้อย ร้อยห้า
105ยากไหม ยากไหมครับ
105
อันนี้ตัวแปรทั้งหมด
ไม่ยากค่ะ
มีกี่ตัวแปรเนี่ยคือตัวแปรทั้งหมดมี1 2 3ตั้ง3ตัวแปรเรายังหาได้เลยใช่ไหม
สาม
ในเมื่อมีทั้ง3ตัวแปรเราหาได้ฉะนั้น2ตัวแปรเราก็หาไม่ยากละเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาอะไรสักรูปหนึ่ง อะไรไม่ได้ รูปนี้ คล้ายๆกันเลย เอานะ แมคโดนัลล์อันนี้มีน้ำมีเบอร์เกอร์แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายนะครับทั้ง3อันนี้ แมคโดนัลล์ไอที่เป็นน้ำเนี่ย แก้วละกี่บาท
แก้วละ10
แก้วละ10ถูกต้องครับ
10 บาท
10บวก10บวก10 เท่ากับ
สิบสิบสิบ30
30 ฉะนั้นมันแก้วละ10
10 บาทค่ะ
บาทนะครับแล้วทีนี้มา น้ำหนึ่งแก้วบวกกับเบอร์เกอร์2อันเท่ากับ20 บาทแสดงว่าเบอร์เกอร์อันละกี่บาท
อันละห้า
ห้า
10 บวก 20
ไม่อาจจะ 10
10บวก10เป็น5แสดงว่าตัวนี้เป็น5ถูกไหม
10บาท
ใครคิดไม่ทันบ้าง
ห้า
เพราะว่าอันนี้มีละ10นะครับตัวนี้มี5
5 บาท
10บวก5บวก5ก็เป็น20นะครับแสดงว่าเบอร์เกอร์หนึ่งอันเท่ากับ5
ห้า
บาท ต่อมานะครับเบอร์เกอร์หนึ่งอัน บวกเฟรนช์ฟรายอีก2อัน
5 บาท
อีก4อัน
สอง
9 บาทตัวอันละ2 บาท ถูกไหม
อันละสองบาท
สองบาท
อันละ2 บาททีนี้บรรทัดสุดท้ายเลยเบอร์เกอร์1อัน5 บาทถูกไหม
ห้าบวกสองเจ็ด
ห้า
อันนี้แก้วน้ำนี้10
เจ็ด
17
บาทแต่เฟรนช์ฟรายอันนี้มีแค่อันเดียวสังเกตดูนะอันนี้มี2อันแต่อันนี้มีอันเดียว
17 นี่เลย ครูเองเนาะ
เออนออันเดียว
มีอันเดียวต้องอันมีกี่บาท
1 บาท
1 บาทเพราะว่า2อันมี2 บาท อันนี้อันเดียวก็1
ห้า
ก็เป็น 5บวก1 เป็น
สิบห้า 15
6 6คูณ10เป็น
16ค่ะ
6
16
10ค่ะ
10
มันคูณกันอยู่
โอ้สิดีแล้วพี่
อะคูเร
<laughs>
มันคูณกันอยู่ไม่ใช่บวกนะอันนี้สังเกตให้ดีด้วยนะครับ ยากไหม ทำใหม่เนาะ เอารูปนี้บ้าง ม้าเกือกม้ากับรองเท้าคนขี่ม้า เริ่มจากม้าครับม้าตัวละ ม้าหนึ่งตัว
10
ม้าสามตัวตัวละ 10
10 10 10
ตัว 10
10 10 10ได้ทั้งหมด30ง่ายไหมต่อไปม้าหนึ่งตัว บวกกับเกือกม้าอีก2
10
สี่
สี่ค่ะ สี่
สี่
4เป็น18ถูกต้องครับ ต่อไปเกือกม้าหนึ่งอัน4บวกกับรองเท้าลบกับรองเท้าเหลือ2แสดงว่า
สี่
สอง
รองเท้าเป็นเท่าไหร่
สอง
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 สองฮะ
2นะ ต่อมารองเท้าบวกม้าบวกเกือก
ใช่
หนึ่ง หนึ่งบวก10
หนึ่งทำไมเป็นสองอ่ะทำไมเป็นหนึ่ง
ครับหนึ่งบวก10บวก
ร้อย
หนึ่งบวกสอง
บวกสองอ้าวทำไมเป็นหนึ่งอ่ะทำไมไม่ใช่สองอ่ะ
เท่ากับ เพราะว่ามันมีหนึ่งอัน
อ๋อเขามีหนึ่งข้างเนี่ยทำไมมีสองทำไมไม่ใช่สี่
อันนี้มีหนึ่งอัน
มีหนึ่งอันนะครับอันนี้เรียกว่าเกือกม้าเนาะ
สอง
รวมกันเป็น
อ๋อ
เท่าไหร่ครับเครื่องหมายบวกหมดเลยแสดงว่าเป็น
สิบ สาม
13
สาม
ไม่มีได้คลีนะเฮ้ย
ยากไหม
ไม่ยากค่ะ
เกมสนุกสนุกนะครับไม่ยากเนาะ
สิบ สาม
เอาที่มันยากกว่านี้อีกนิดนึง มีแอปเปิลมีส้มมีเชอร์รี่ แอปเปิลลูกละกี่บาทครับ
สี่บาท <laughs>
ใช่เหรอ
ค่ะ
เท่าไหร่เอาเท่าไหร่เอา
18
เก้าเก้ายังไม่ถูกครับ
หกค่ะ
หกถูกต้อง หก บวกหก
หก
บวกหก หกคูณสามเท่ากับ18ไงนะครับฉะนั้น ก็ตกละลูกละ6 บาท ต่อมาถ้าลูกแอปเปิลตัวนี้หกแล้ว กล้วยเป็นเท่าไหร่เอ่ย
ไม่ได้ไม่หรอ
กล้วยเท่าไหร่ กล้วยเท่าไหร่
สี่ค่ะ หก ไม่เลยสี่ค่ะ
สี่ถูกต้องนะครับ
สี่ค่ะ
สี่ถูกต้อง กล้วยหนึ่งหวี4 บาทนะครับต่อไปกล้วยหนึ่งหวี4 บาทลบกับเชอรี่ออกมา ก็คือลบ ด้วย
สอง
สองถูกต้องจากนั้นนะครับ
สอง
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 บวก
บวกหก
สอง
หกบวก
บวกสามสาม
แปด
สามถูกต้องค่ะเพราะว่ามันมี
สาม
กล้วยแค่สามผลเนาะก็คือสามนะครับไม่ใช่สี่นะเพราะว่าตัวนี้มีสี่ผลนะครับมันมีเป็นสี่มันมีแค่สามนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ11นั่นเอง โอเค
สิบ
เล่นเป็นละทีนี้เรามาลองดูสมการบ้างนะครับ
เอ็ด
ถ้าเป็นรูปแบบของสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะครับมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้
สิบ เอ็ด
ขึ้นโจทย์ก่อน โจทย์ สมการ เชิงเส้น สองตัวแปร
อืม
วูวู วูวู ไม่ใช่โจทย์ปัญหาสิเอา แบบฝึก อ่ะ ตัวนี้นะครับ เอาข้อแรกนี้ก่อน สังเกตดูตรงนี้นะครับบอกว่าจากโจทย์ ก็คือ x บวก y เท่ากับ4อันแรกนะแล้วก็ต่อไป x ลบ y เท่ากับ1คำถามคือ จะหาค่า x กับ y ได้เท่าไหร่ วิธีการนะครับ มันก็คือ อันแรกเลยเราจะตั้งเป็น
สอง
เราจะตั้งให้ สมการตัวแรกตัวนี้เป็นสมการที่1ก่อนนะครับสมการที่1นะ ตัวเนี้ยเป็นสมการที่1นะครับ แล้วตัวเนี้ยเป็นสมการที่2ดังเห็นในบรรทัดที่2นี้นะครับจากนั้น เราจะทำการย้ายค่าตัวแปรให้เหลือแค่ตัว x ตัวเดียว ในจากสมการที่2ตัวนี้ นะครับจากสมการที่2นี้เราย้ายให้เหลือแค่ x ตัวเดียวโดยการย้าย y ไปฝั่งนู้น จาก y เป็นลบก็กลายเป็นบวกก็คือ y บวก1ใช่ไหม ต่อมานะครับเมื่อเราได้แบบนี้แล้วปุ๊บให้เราแทนค่า x เข้าไปในตัวแปรใดตัวแปรหนึ่ง ตัวแปรที่1ก็ได้ เอาแทนเข้าไปใน ตัวแปรที่1ครับซึ่ง x เท่ากับเท่าไหร่นะ x มันเท่ากับ y บวก1ใช่ไหมแล้วก็เอา y บวก1ตัวเนี้ยไปแทนเข้าไปใน x ตัวนี้เลยนะครับซึ่งผลลัพธ์จะได้เป็น y บวก1เท่ากับy บวก1บวก y เท่ากับ4ผลลัพธ์ก็คือ 2y บวก1ทำไมถึงเป็น 2y ล่ะเพราะว่าเอา y บวกกับ y ไง นะครับก็คือเอาสัมประสิทธิ์มาบวกกันผลลัพธ์ก็คือ 2y บวกด้วย1จากนั้นย้าย1ไปฝั่งนู้น1บวกอยู่ย้ายไปลบออกมานะครับ1บวกก็คือก็ให้ย้ายไปลบออกซะ ย้ายไปลบนะก็เหลือ3นะครับจากนั้น ให้หาค่าของ y ตัวเดียวก็คือย้าย2ไปจากคูณเนี่ยไปหารเลยก็จะกลายเป็น3ส่วน2ผลลัพธ์คือเท่าไหร่ครับ 3ส่วน2ผลลัพธ์ก็เท่ากับ 1.5 ไง ฉะนั้น y ตัวเดียวมีค่ากับ 1.5 เราต้องการหาค่า x ด้วยนะครับก็เอา y เท่ากับ 1.5 เนี่ยไปแทนในสมการใดก็ได้ สมการที่ 1 ก็ได้ สมการที่ 2 ก็ได้ เมื่อแทนค่าออกมาแล้วนะครับผลลัพธ์ก็ได้เท่ากับ แบบนี้ครับ แทน y เท่ากับ 5.1 ในสมการที่ 3เขาบอกว่าสมการที่ 3 3ก็ได้ครับ มาแทนแล้วนะ จะจาก x เท่ากับ y บวก1นะครับ ตัวนี้เป็น y แต่เดิมเนี่ยเป็น y เขาแทนค่า 1.5 ใน y แล้วก็กลายเป็น 1.5 บวก1นะครับ ฉะนั้น x จะเท่ากับ 2.5 เมื่อ x เท่ากับ 2.5 แล้วแสดงว่าคำตอบของเราจะได้ออกมาเป็น y เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย y ก็เท่ากับ 1.5 แล้ว x ก็เท่ากับ 2.5 นั่นเองนะครับ ฉะนั้นสมการทั้งสองเส้นนี้ อันนี้เป็นเส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับกับอันนี้เป็นเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง มันตัดกันตรงที่จุด 2.5 กับ 1.5 นั่นเอง ดูออกไหม ยากไปไหม เอาอีกข้อนึงไหม ข้อนึงนะครับ ข้อนี้แล้วกัน เอา ล่างบนกระดาษเปล่า กระดาษเปล่า new share new share แล้วก็ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของสมการที่เราจะหานะครับเราจะกำหนดให้ตัวนี้เป็นสมการที่ 1ก่อน นะครับเราจะให้ตัวนี้เป็นสมการที่ 2ต่อไป เนาะจากนั้นนะครับ เราต้องการหาค่า ตัวของตัวแปรนะครับ วิธีการหนึ่งคือจัดการ ทำให้มัน เหลือแค่ x ตัวเดียว ก็ได้ครับเหลือแค่ x ตัวเดียวก่อนเนาะ จะได้เป็น เอาตัวที่2มาทำดีกว่า จาก สมการที่2นะครับ ตัวนี้ ให้เราหาค่าโดยการย้ายข้าง y 3y ไปอีกฝั่งหนึ่ง จะได้ x x เท่ากับ3ไม่ใช่6ลบ3 y แบบนี้นะครับ เมื่อแทนเข้าไปแล้วปุ๊บผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อันนี้ตั้งเป็นสมการที่3เลยนะ เราจะแทนค่าสมการตัวนี้นะครับ ในสมการที่1 ซึ่ง x เท่ากับ6ลบ 3y แทนค่าไปเลยนะ ได้เท่ากับ6ลบ 3y บวก 3y เท่ากับ 3แบบนี้นะครับถ้าหากว่าลบกับบวกลบ 3y บวก 3y เจอกัน ผลลัพธ์ก็เท่ากับ6เท่ากับ3ซึ่งมันไม่มีตัวแปรเหลืออยู่เลย แสดงว่าสมการนี้ นะครับสมการนี้เป็นยังไง ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วปุ๊บเราตอบได้เลยว่าสมการนี้ไม่เป็นจริงนะครับไม่เป็นจริงเพราะสมการนี้มันไม่มีคำตอบอยู่เลย นะครับ ในเมื่อเราแทนค่าเข้าไปแล้วปุ๊บมันกลายเป็นตัวเลขเท่ากับตัวเลขนี้นะ ซึ่ง3เท่ากับ6จริงไหมมันไม่จริงครับแสดงว่าสมการนี้ไม่มีคำตอบนั่นเองนะครับ ทำไมถึงไม่มีคำตอบเพราะว่ามันขนานกันไง เส้นตรงสองเส้นมันขนานกันนะครับมันถึงไม่มีคำตอบเลย อ่ะต่อไปนะครับ เอาไอ้ตัวนี้ข้อหนึ่งไหม เอาเป็นว่าเอาข้อนี้ให้นักเรียนฝึกแล้วกันนะครับ ข้อนี้ การบ้านให้ข้อเดียว นะครับให้ไปหาทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คำตอบในข้อนี้มานะครับ โอเค การบ้านเดี๋ยวก่อน โอเค อ่ะฉะนั้นวันนี้ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอให้ทุกคนรักษาตัวให้ปลอดภัยจากโควิดด้วยไม่ใช่แล้วนะครับขอให้ทุกคนรักษาตัวให้ปลอดภัยจากโควิดด้วยนะครับเดี๋ยวโรงเรียนจะได้เปิดได้แล้วเนาะ